เปิดได้อยู่มั้งเปิด
เอาไปแช่เลยเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ได้ไหม
อ๋อเอาไปแช่เอาไปแช่
บ่าวนุนะคะ โอ้เพิ่นสิแช่ มาถึงกับแอลเลยพี่น้อง
เอาขึ้นสูง
เจ้าของไปไสจังบ่เห็นเขาบาดนี้
เออ มา
มาแต่ไม่ได้ลงมันบ่ เขา
อันนี้เพิ่งแช่เองยังไม่เย็นเลย
คือพากันจมว่าบ่มีน้ำแข็งสัน
ไม่ได้แช่จอย
เป็นหยังบาดนี้
ตกลงแช่หรือไม่แช่
ฮะ
แช่แล้วไงเอาเข้าแล้วเมื่อกี้
โอ้
โอ้ยแช่สองวินาทีเนี่ยนะ
ตู้เย็นนี่มันเร็วรวดเร็วทันใจเหลือเกิน
โอ้วัยรุ่นเนี่ย
กันไก่ได้ไหม
เปิดแป๊บเดียว 200กว่าเปิดได้ไหนบ่ท่าน
จักแหละ นี่
แป๊บเดียวคนเบิ่ง200กว่า
โอ้ยขนมอะไรเยอะแยะเนาะ
อันไหนให้หนู
เออแล้วไหนให้หนู
ไหนให้หนู เดี๋ยวนุมาก่อน อันไหนให้นุเนาะ ปาด มินน้อยใจดีนะ FC ซื้อขนมมาฝากบ่าวนุนะ
อ่ะ อันนั้น
เอา
มันกินมัน ได้กินเองตกแล้ว
แต่ความรู้สึกดีนะ
อ่ะ
อ้าวไอ้มินน้อย
มินน้อยเลิกโรงเรียนแล้ว
มินน้อยไปโรงเรียนยัง
เลิกแล้วค่ะ
ใส่เสื้อสวยจังเลย เลิกแล้วค่ะหนูเลิกไปโรงเรียนแล้วค่ะ ใส่เสื้อสวยจังเลย
ไหน ไหนอันไหนให้นุ อันไหนให้นุ โอ้ยอันนั้นบ่ปลาไถ่ถุงใหญ่เลย
โอ้
ปลาโถ
อันไหนให้ป้ามน
อืม
อันไหน
ปลามนไม่มี
ไม่มี
<laughs> สายหัวลุยลุย เขาไม่ฝากแล้วปลามน
อ๋อ ป้ามนไม่กินหนม ป้ามนไม่กินหนมป้ามนไม่ได้ใช่เด็กน้อยแล้วใครกินขนมคนนั้นเป็นเด็กน้อย
เออ
มินน้อยเป็นเด็กน้อยไหม
เป็น
เออ บ่าวนุเป็นเด็กน้อยไหม
อย่าเว้าเด้อผู้เฒ่าก็สิว่า
ไม่เป็น <laughs> ไปซื้อไหนมา ใครพาไปซื้อหนม ป้าแอนป้าแอนใจดีแท้
ป้าแอน
พามินน้อยไปซื้อขนม ไปซื้อที่ไหน ฮะมินน้อยไปซื้อขนมที่ไหน
เอาไปซื้ออยู่โรงน้ำแข็งอะมั้งมีขายเนาะ
บ่
ไปซื้อร้านขนมมันตัวนอนร้านขายของตัวนอน
บ่ได้ถามเด้อทางนั้นเด้อ ห้ามแทรกแซง
ซื้อ ขนมร้านโรงน้ำแข็งมีอยู่ตี
เอาไหน
<laughs> ห้ามแทรกแซงได้ยินอยู่บ่
ก็มีแต่น้ำแข็งอันเดียว
เออ มีหน้าที่เฮ็ดงานเฮ็ดไป
โอ
อ้ย่าปาก
ซื้อขนมอยู่ไหนซ่ามาสั่น ซื้ออยู่โรงน้ำแข็งค่ะ
นั่น เพิ่นอยากเว้าน้ำเขาเด้เนาะเขาบ่เว้านำนั่น
เฮ็ดงานอยู่ผู้เดียวเว้ยเนาะมันก็อยากเว้านำแหละเนาะ
เอาเด้เนาะ
<laughs> เอ้ย
เอาเนี่ยล่ะในจังหวะเด้
คนนี้หยังวะ
กดมาหลายมือแล้ว
มิน ลุงชายทำอะไรนู่นน่ะ ฮะ
เอาซื้อมินว่าเอ้ามามื่นตาบ่มันขึ้นเลิกแล้วลืมตาเบิ่งรู้มาสั่น
เอาขนมไปแบ่งให้ลุงชัยด้วยป่ะ
ของเล่น เอาของเล่นหรือเอาลูกอม
ให้ลุงชัยกินไหมขนมนั่น
ให้กินค่ะ
แน่ตอบเองเลย
อิหยังอะไรคะ
มีแต่ของเล่นเนาะ
ไม่รู้นะ
ไอ้ขนมที่ซื้อไอ้กระปุกใหญ่ๆอ่ะมี
ไม่ต้องรอ
เออ
ขนมอยู่ชิ้นเดียว
โอ้
ที่เหลือมีแต่ของเล่นกระจอกกระแจ๊กอย่างนี้อ่ะ
นั่นนั่น
โหน่ะอีหยังบาดนี้
อ้าว เล่นอย่างนี้เหรอ
อีหยังบาดนี้โอ้
อ๋อ
ประทับตาแล้ว
โอ้ยรู้จักเล่นอีก
ลายแท้ๆแขนมือนี่
เอา ปั๊มข้างนั่นแล้วก็ปั๊มข้างนี่โอ้ประทับตาหยังบาดนี้
อืม โอ้
ฮะ
สนุกใหญ่เลยคนเดียวเนี่ย
อืม ดูทางเด่นตัว
รู้จักพร้อมได้แนวประทับแสดงว่าซื้อดุนี่
<laughs> ลูกอมมันหนึ่ง
39 บาทได้ลูกอมอันเดียวที่เหลือเป็นของเล่น
มัน สิได้อัน สิได้ก่ออิฐอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
เขามาตัวเด็กน้อยอยู่เนาะ
หืม มันเป็นอะไรคะ
มันเป็นของเล่นค่ะ
เสียงใคร
มันคงมันเป็นคือบุญรถที่
ฮะ เสียงใคร แม่เอ้ยลูกอม
แซ่บหลาย
ปันกันอมบ่บาดนี้ นะ
ให้หนูอมให้หนูอมเร็วๆ
แบ่งแบ่ง
ให้หนูอมด้วย
อุ้ยเปรี้ยวอุ้ยเพิ่นเปรี้ยวพุ่นนะ
มันสมเลยเนาะ
อืม สมจนว่าเอ้ยพูดอ่ะ
เดี๋ยวแม่งล่ะบัดนี้กินได้ลูกอม
<laughs> ไหนดูฟันหน่อยคุณหมอตรวจฟันโอ้ขาวจั๊วะบ่
ยังเหลือครบอยู่เด้อ ยังบ่ฮอดยามซื่อๆดอก
คุณหมอตรวจฟัน
โอเคครับ FC ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ มีน้อย กลับแล้วนะ
อืม
ไม่กินแล้ว
ไปแล้วนะ
ไม่หิว
ป้อนกันแล้วบาดเนี่ยป้อนกันแล้ว
บ่อยากหนูกินเลยของหนูน่ะ
<laughs>
แบ่งลุงชัยแบ่งลุงชัยนะแบ่งลูกอมลุงชัยแล้ว
มันส้มเนาะ มันส้มแล้วนะน่าแบ่งลุงชัยเร็ว
ลุงชายอยากกิน
no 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 ไม่เอา
<laughs> ป้อนผู้นั่นป้อนผู้นี่แล้ว
ไปแบ่งลุงชัยนู่นนู่นลุงชัยหิวลุงชัยเหนื่อยไปแล้วลุงชัยกำลังเหนื่อยเอาลูกอมไปแบ่งหน่อยแล้ว
ลุงชัยมากินด้วยน่ะ
ฮะอ๋อไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เออนั่นแหละ
นาน
กินเถอะลุงชัยยังไม่ลุงชัยมีน้ำหวานแล้วลูก ลุงชัยมีน้ำหวานละ
อร่อย เปรี้ยว ไม่มีใครกล้ากินเลยใช่ไหม ฮะ มีใครกล้ากินกับมินน้อยเลยใครถักเปียให้สวยจังเลย
รอยละเสียมมืออื่น
ใครถักเปียให้คะ
นี่ไม่
ใช่บ่เอาบนเขาประกาศขายนี่
นะ
เสียมไม่อยู่
ใครถักเปียให้
พี่ชัย
ฮะ
เขาประกาศขายทีนี่
เด
220 ล้าน
โอ้
ปาโท
เดี๋ยวเราได้คิด
177 ไร่
โอ้
3 งาน
บ่บาเลยเว้ย
53 ตารางวา มีต้นทุเรียนหมอนทอง 3,000 ต้น
โอ้
ทำเป็นได้
ฮะ
ทำเป็นได้
ทำเป็นได้
อ๋อรวมทั้งเบิด 4,450 ต้น
ยังไม่เป็นแล้ว
5 ปีละ ได้ ไม่กินทำไมไม่กิน
นาน
ไม่อร่อยบ่
จะเอาของเล่นเลย
ก็มีเงินไปซื้อไว้พี่มนต์220อยู่จันทร์
ใครซื้อชุดให้เนาะมินน้อยคือได้เสื้อสวยจัง
ซื้อไว้คนรักทุเรียน
ได้เสื้อสวยจังเลย
ซื้อทิ้งไว้แล้วก็ให้คนอื่นไปขโมยทุเรียนขายหมด
<laughs> เออ
4,000 กว่าต้น 4,500
ประทับตาให้ลุงชัยหน่อย
โอ้ยมันเป็นนั่น
แต่ขนาดบ้านเฝ้าสวนนี่เขาก็ลักไปขาย
เฮ็ดจั่งใดมันยังสิเฮ็ดแล้วมันยังสิเฮ็ดเบิดเนาะ
โทษเนาะ ยังบานี่ มินเสียงอะไร
อืม
เอ้าลุงชัยจะทำอะไรเนาะบานี่เนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ทำอะไรมินน้อยเนาะบานี่เนาะลุงชัยนี่เนาะ เออ ลายเต็มเลยบาทนี่อุ้ย
ติดฮอตนา
อุ้ยหน้ามินน้อยมีอะไรเขียวๆติด ฮะ
เต็มเลย
มีอะไรติดหน้าด้วย
ต่อไปก็ฉาบใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉาบวันนี้เลยไหมฮะ
ถ้าสามเหลี่ยมมันอยู่นะ
อ๋อคือถ้าตำแหน่งสามเหลี่ยมแบบนี้ก็อยู่
ใช่ถ้ามันแข็งตัวก็ฉาบได้ไม่งั้นมันจะแตก
แข็งตัว
นะ
บอดียศ
เพลอ
แล้วตั้งแต่ นอกพื้นที่ครัวเนี่ยเราจะก่อกี่ชั้น
เลิกโรงเรียนไม่ยอมไปไหนนะ FC
นะ
มานั่งเฝ้าอยู่บ้านนี่
สี่เหมือนกัน
สี่เหมือนกันเหรอ
สี่ชั้น
ได้ละมั้งเนอะมันแห้งแล้วมั้งแขนแล้วล่ะ
ก็เลยก็ก่อตรงนั้นก่อรากฐานไว้ก่อนก็ได้ ยิงฐานให้มันแข็งแรงเลยค่อยๆไล่มันจะง่าย
โอ
อะไร
้
จะกินอันนี้
จะเริ่มฐานล่างฐานแรกเลย
กินจังไดบ่แข็ง
จาก
ก็ดูดกินแต่น้ำเนาะ
สรุปว่าสี่ชั้นรอบร้านเลย
เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็เอาออกใส่
ใช่ครับ
เอาเลือกเอา
ละ
นี่นะ
สีอะไร
รอบเลย
FC นะ
รอบร้านนี่ก็รอ
อันนี้เป็น
สีอะไร
เสียบ
ไอเดียของใครครับที่ทำสี่ชั้นเนี่ย
สีอะไร อันนี้สีอะไร
ตอนแรกป้าเอาเมตรหนึ่งประมาณนี้
หืม
สีชมพู
เมตรหนึ่ง
ใช่สี
เลย
ทีนี้ลุงบอกว่ามัน
แดง
ไม่สวย
กัดเลย
เอาแค่80 พอก็เลยเอา4
กัดเลย ขาดวะเนาะ
ถ้า 5แถวมันก็จะ 1 เมตร
อุ้ยอุ้ย
<laughs> มาสั่นมา
อุ้ย
ครับ
หัวสั่นเลย
บอกแค่นี้พอดีมันสวยแล้วมันจะไม่สูงมาก
หัวสั่นเลยมินน้อย
อ่ะดูดเอาเด้ออย่าบีบนะ
อุ้ย
ห้ามบีบเห็นไหม
เหี้ยเบิดเคิง
บอกว่าอย่าบีบ <laughs> เฮ้ย
มานั่งเฝ้ากันแต่บัดนี้บ่ได้เฮ็ดเวียกละ
ดูดเอา
เอาผมคอยแล้วเหรอแม่คอยจับเสียแม่ วันนี้เด้สองแถวหนึ่งยังโจโดอยู่รอกกลางมันแล้วอยู่น่ะ
อืม นี่เด้มี
เป็นวักไปอ่ะ
เจ้าไปเบิ่งหนูหั่น
ไม่หยัง
เพราะว่ามันโจก
มันแข็งแล้ว
เขียนแล้ว
มันตากแดดไป
เอาตัวไม้ไปเพิ่นแม่เอาตัวไม้ไปให้แม่มันแข็งแล้วมันแตกแดด
โอ้ในคุมันก็อันนั้นแหละมัน
กระตุ้นนั่นแหละ ยังไงเนาะ
มาดาดา
ไปนอน
โอ้ยมินน้อยอาบแล้วบาดนี้
แซ่บหลาย
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
เพิ่นผสมปูนเพิ่นไม่ได้มาเด้เพิ่นตีน้ำรถเด้หั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ
ปูนเพิ่นได้อมน้ำอยู่แม่
แมน เพราะว่ามันอันนั้นปูนมัน
เออปูนกับซาเพิ่นได้อมน้ำอยู่แม่มันก็เละแล้วทิ้งไว้จัก10นาที15นาทีมันดูน่ะแข็งโป๊กพุ่นน่ะ
มีน้อยทำไมเลิกเรียนไวจังคะ หืม
มันแล้วเด้อ4แถวอะน่ะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
ใส่เหล็ก3 น้ำเด้อแถว3 อ่ะ
เปียกหมดเลย
ได้ขนมมากินนะสิ
ใส่เหล็กดึงไว้แน่
ค่ะบ่าวเราก็เกาะอิฐ
ฮะ ใส่เหล็กเสียบกับอิฐแดงโซ่ไว้แน่
อันนี้ได้แล้วละบาดนี้มันแขนแล้วมันล่ม
เหล็กตัว L ดัดไว้ ซอยมัน แถว2อ่ะ
ได้สองแถวแล้วนะคะ FC
เลยล้างมือ
อะไรล่ะคะล้างมือ ใส่เนาะบาดนี้เนาะน้ำล้างมือบาดนี้ ไปให้ลุงเสือล้างให้ไปพูดขวดน้ำพูด ขวดน้ำพูดลูก ขวดน้ำตั้งเด้อให้ลุงเสือล้างให้เด้อ สองแถวใกล้จะสุดนะคะ FC เนาะก็อีกสองแถวนะ โอ้ฝีมือตรงเป๊ะเลยเดี๋ยวเหรอ คลิปนี้ก็ขอฝากนะคะช่องบ่าวนุอนุพงศ์ด้วยนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนุด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ